โอ้โอป้าถึงบ้านแล้ว
Apfel.
สภาพ สภาพอู้ยดีโครตวส
Fläche.
อืมยายอยากกิน เนี่ยไส้กรอก
Mm.
กรอกไส้กรอกดิ เฮ้ย ยังไงพี่ดา
Alles op.
อ่าอันนี้ขึ้นหาโอป้านะคะ โชจะเอาอะไรจะเอาอะไรชี้ดิโอป้า โอป้าจะเอาอะไร โอป้า เออเออมักนี่
Sokkenprop.
โชกระโปรงอะจุ๊บหน่อยดิจุ๊บหัวล้านดิดินี่จุ๊บหัวล้านดิโอ้ย อะจุ๊บตรงนี้ด้วยอะจุ๊บตรงนี้ด้วย นายจุ๊บตรงนี้ด้วยจุ๊บตรงนี้ด้วยเอาไม่เอาแล้วเหรอ จุ๊บตรงนี้ด้วย
Wat is dat?
อะไรอ้อนโอป้าเลย จุ๊บจุ๊บจะเอาอะไร อุ้ย
Ouch.
อ้าวโอป้าเจ็บ โอป้าเจ็บ โอ้อายโอ้โอ้สิทำอย่างนี้โอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้
Mhm. Mm.
โอ้โอ้โอป้า
Mm, yummy.
กับหลานน้อย
Tomat.
ยัมมี่ เออ
Champignon.
จะกินอะไร อ่า
Oh oh. Oh oh.
ป้าป้าเหนื่อยไหมป้าป้าโม่ โอ้โอ้
Ah, wat is dat?
พี่ดาผ่อนเสียงหน่อยดิลูก
Banaan. Mm.
โอ้ยบานาน โอ้ยบอกโอป้าทำอะไร เออเหี่ยวอาฟาดฮอนไหลพี่น้องค่ะ อืมดูมะละนู่นนะ เดี๋ยวจะทำแกงจืดละเก็บละ
โอ้ รู้แล้วอยู่ไหน
อยู่ไหน หลุดเข้าไปนู่นเหรอ อ่า เลิกงานมาหลานเต็มบ้าน โอ้
Bal.
โอป้า <laughs> โอป้า
Hier, bal. Bal.
โอ๊บ โอ๊บ
Bal.
ไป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 
เตะเลย
Hier.
เตะเลยลูกโอ๊บป้าป้ากะโอ๊บ ก็ชอบลูกนั้นนะโอ้ย พิยดา <laughs> Ja, อือฮึ Ja, morgen en pak. Vandaag niet, pak morgen direct.
Elke dag.
อ่ายาให้ซะแดงแล้วสุกทุกวันเก็บมะเขือเทศเข้าตู้แข็งตอนนี้กินไม่ทันนะฮะ อู้ อืม ยังไง จะกินไม่กิน
Tomaat. Hier.